สวัสดีค่ะหญิงค่ะที่ปรึกษาการขายรถยนต์ฟอร์ดสาขาพระประแดงนะคะ วันนี้ค่ะหญิงนำ ฟอร์ด Ranger นะคะ รุ่นนี้จะเป็น สี่ ประตูนะคะ รุ่นสปอร์ตค่ะ สี่คูณสอง เกียร์อัตโนมัติ หก สปีดนะคะ ราคาจำหน่ายอยู่ เก้าแสนแปดหมื่นสี่พัน บาทนะคะ ตัวเครื่องยนต์ของเขาจะเป็นเครื่องยนต์ดีเซลขนาด สองจุดศูนย์ ลิตรนะคะ คันนี้จะเป็นเทอร์โบเดี่ยวค่ะกำลังแรงม้าอยู่ที่ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ แรงม้า แรงบิดอยู่ที่ สี่ร้อยห้า นิวตันเมตรนะคะ มาพร้อมกับชุดแต่งสวยๆเลยนะ พร้อมกับโปรโมชั่นพิเศษนะคะ เดือนนี้จัดโปรโมชั่นพิเศษดอกเบี้ย ศูนย์เปอร์เซ็นต์ สี่สิบแปด งวดนะคะ ลูกค้าวางเงินดาวน์ที่ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะคะ แล้วก็หญิงจะแถมชุดแต่งแบบนี้ให้เลยนะคะ ก็เดี๋ยวมาชมรอบคันกันค่ะ ว่าคันนี้นะคะเขามีตกแต่งอะไรบ้างนะคะ มาเลยค่ะ เริ่มจากตัวไฟหน้าของรุ่นสปอร์ตเนี่ย ของเขาจะเป็น แอล อี ดี แบบ reflector นะคะ มีไฟวิ่งกลางวัน แอล อี ดี ด้วยนะคะ รูปทรงตัว C-Cam แล้วก็ด้านล่างเนี่ยยังได้ในส่วนของไฟตัดหมอกที่เป็น แอล อี ดี ด้วยนะคะ คันนี้นะคะหญิงมีแต่งเพิ่มเติมนะคะ ด้านหน้าเนี่ยก็จะเปลี่ยนเป็นตัวกระจังหน้าทรงแรปเตอร์นะคะ ตัวนี้หญิงจะเลือกใช้เป็นสีดำเงาทั้งหมดเลยนะคะ มีไฟ แอล อี ดี สาม จุดให้ด้วยนะคะ ลูกค้าเลือกได้ว่าจะเอาสีขาวแบบนี้ หรือว่าสีส้มก็ได้นะคะ ด้านล่างนะคะ ชุดแต่งวันนี้น่ะเลือกใช้เป็นชุดแต่ง Y นะคะ ก็จะครอบตัวกันชนหน้านะคะ เป็นของ Y เองเลยนะคะ สีจะเป็นสีดำเงาแบบนี้นะคะ สวยเท่เลยนะ มีสัญลักษณ์ของ Y ชัดเจนนะคะ แล้วก็ด้านล่างเนี่ยของของรุ่นสปอร์ตเนี่ยของเขาจะมีหูลากจูงให้ด้วยนะคะสอง สองข้างนะคะ มาค่ะด้านข้าง ด้านข้างมาพร้อมกับตัว ซุ้มล้อนะคะ หก นิ้วก็จะมากับพร้อมกับตัว ครอบกันชนด้านหน้าเลยนะคะ จะเป็นของ Y นะ สัญลักษณ์ของ Y ชัดเจนแบบนี้เลยนะคะ แล้วก็ในส่วนของล้อแม็กเนี่ยเปลี่ยนให้ใหม่นะคะ จากเดิม สิบแปด นิ้วนะคะ ตัวนี้ใส่ให้เป็นขนาด ยี่สิบ นิ้วค่ะ เลือกใช้เป็นยางดีเซนตินะคะ ก็จะเป็นซีรีส์ของเขา สองเจ็ดห้า ห้าห้า อาร์ ยี่สิบ นะคะ ตัวยางจะเป็น อาร์ ที ค่ะ แล้วก็จับคู่มากับล้อแม็กของ A Vampire นะคะ หญิงเลือกเป็น Offset ลบห้านะ มันก็จะยื่นๆออกมานิดนึงนะคะ สวยงามมากเลยค่ะ แบบนี้เลย แล้วก็ตัวด้านข้างนะคะ รุ่นสปอร์ตเนี่ย ไฟเลี้ยวแบบ แอล อี ดี นะคะ ที่กระจก แล้วก็ตัวกระจกมองข้างก็สามารถปรับพับไฟฟ้าได้นะคะ มือจับของเขาจะมี keyless ด้วยนะคะ รุ่นสปอร์ตจะมี keyless แล้วก็คันนี้ติดตั้งฟิล์มเซรามิกรอบคันให้แบบเกรดพรีเมียมเลยนะคะ ก็จะเป็นความเข้มรอบคันจะเป็น แปดสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ด้านหน้า หกสิบเปอร์เซ็นต์ ค่ะ แล้วก็บันไดข้างมีมาจากโรงงานแบบนี้เลยนะคะ มามาต่อกันที่ด้านหลังเลยนะคะ ด้านหลังของรุ่นสปอร์ตเนี่ย ไฟท้ายของเขาจะเป็นแบบ แอล อี ดี นะคะ แบบนี้เลยนะ แล้วก็ที่หญิงติดตั้งเพิ่มเติมให้นะคะ ก็จะเป็นตัวครอบฝาท้ายกระบะแบบนี้เลยนะคะ สวยเท่แบบนี้เลย สไตล์อเมริกันเลย เลือกใช้เป็นสีดำด้านนะคะ แล้วก็ตัวอักษรเนี่ยใช้เป็นสีดำเงานะคะ รุ่นสปอร์ตเนี่ยเขามาพร้อมกับกล้องมองหลังแล้วนะ มาจากโรงงานนะคะ ก็จะอยู่ใต้โลโก้ฟอร์ดตรงนี้เลยนะคะ แล้วก็กันชนท้ายของรุ่นสปอร์ตเนี่ยของเขาจะเป็นสีเทากาไฟแบบนี้เลยนะคะ กันชนแบบนี้จากโรงงานเลย มีที่เหยียบมีที่เหยียบข้างขึ้นขึ้นข้างแบบนี้นะคะ มีให้ด้วยสองข้างจากโรงงานค่ะ ก็เรียกว่าได้ว่าคันนี้หญิงแต่งแบบจัดเต็มให้เลยนะคะ แต่งให้แบบฟรีๆเลยพร้อมโปรโมชั่นดอกเบี้ย ศูนย์เปอร์เซ็นต์ นะคะ จัดให้สำหรับเดือนนี้นะคะ ลูกค้าท่านท่านใดนะคะ สนใจ Ranger Sport สี่คูณสอง หก เอ ที คันนี้ไว้ใช้งานนะคะ มีให้เลือกหลายสีเลย โทรหาหญิงได้นะคะ เบอร์โทรศัพท์หญิง ศูนย์ แปด เจ็ด ค่ะ หก เจ็ด เก้า ห้า เก้า หก เก้า นะคะ ยินดีให้บริการทุกท่านค่ะ หญิงฝากกดไลค์ กดแชร์ แล้วก็กด Subscribe ให้หญิงด้วยนะคะ แล้วเดี๋ยวเราพบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ วันนี้ไปก่อนนะคะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบายค่ะ